ค่ะเดือน family สวัสดีค่ะเดือนเสนอเมนู ซุปมะเขือนะคะซุปมะเขือก็จะมีมะเขือต้ม ไข่เอาไว้แกะเอาไว้แก้มนะคะแล้วก็มีโหระพาพริกขั่วหอมกระเทียมนะคะพริกขี้หนูสดพริกจินดานะคะแล้วก็หอมกระเทียมคั่วน้ำปลาร้าแล้วก็มีผักแก้มนะคะ ง่ายๆนะคะเดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะมาลงมือทำกันเลยค่ะอืมกล้องเนาะสวัสดีค่ะเดือน family สวัสดีค่ะวันนี้จะเสนอเมนูซุปมะเขือนะคะก็จะมีมะเขือแล้วก็ไข่ต้มเดือนจะไว้แก้มนะคะแล้วก็พริกที่เดือนคั่วไว้ลงมือทำเลยค่ะทำพริกหอมกระเทียมก่อนนะคะที่เดือนคั่วไว้น่าจะเผ็ดจังเลยเนี่ยดูสีใส่พอไหมเนาะมะเขือเดือนก็ต้มทั้งต้มทั้งก้านเลยนะต้มทั้งก้านเลยนะคะ <laughs> ง่ายๆแบบบ้านๆนะคะพริกที่เดือนตำนะคะมองเห็นไหมเนาะใส่แว่นกันกระเด็นเข้าตาวันนี้เป็นพจมานด้วยเปียผมนะเปียอยู่กับบ้านเนาะไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวพอละเอียดเราก็ใส่มะเขือไปเดือกเยกไหมเนาะกล้องก็มีโหระพานะคะลืมแนะนำโหระพาว่าจะมีผักแก้มเนาะผักของเดือนแตงกวากับกาดขาว ติดเต็มเลยก็ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะมีน้ำปลาร้าเนี่ย น้ำปลาร้าของเดือน เห็นยี่ห้อเลย อะไร ฝรั่งก็รู้จักว่าคืออะไร <laughs> น้ำปลาร้า ต้ม เขือ ต้มให้เปื่อยๆนะแล้วก็ เอามาตำนะ เดินทำไม่หมดหรอกเพราะว่าโอ้ร้อน ไม่อยากให้เห็นมีดไง ร้อนๆอยู่เลย เอาสักกี่ลูกดิ กินไม่หมดนะคนเดียวกิน กินง่ายๆนะคะสไตล์เดือน family นะคะ แล้วก็กินไม่ยาก บดลงไปเลยนะคะอันนี้ประมาณ เดือนใช้ประมาณห้าลูก ห้าลูกไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูกนะคะทุกคน ห้าลูกก็เต็มครกแล้ว <laughs> ครกก็เล็กด้วย ใช้ครกหินตำ โหระพาเยอะนะน่ะ โหระพาไว้กินบ้างดีกว่าแก้ม เยอะเกิน เราไม่ใส่ผักหอมนะ จะใส่โหระพาอย่างเดียว สูตรใครสูตรมันนะคะ น่าจะใส่หมดเนาะ กินหมดไหมเนาะใส่หมด <coughs> เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้านะคะขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวก็ไม่กินผง เดี๋ยวก็ไม่กินผงนะคะ ผงอร่อยเดี๋ยวไม่กิน ปลาร้าก็อร่อยเจ้านี้ เฮ้ย คนแรงไปหน่อยกระเด็นไปนู่น ดีไม่เปื้อนกระเด็นมาหาตัวเอง นิดนึง เดี๋ยวจะเค็มไป ใกล้จะหมดนะ เดี๋ยวเค็มไม่อร่อย อืมช้อนนั้นไปไหนเนาะ ช้อนกลาง ชิมหน่อยนะคะ อืมเผ็ดจังเลยนะพริกเนี่ย อร่อยแล้วค่ะทุกคนเดินใส่โหระพานะคะ ไปโหระพาไปหอมเลย เสร็จแล้วนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะเดือน Family ค่ะกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดือนทำคลิปต่อไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะจัดใส่ถ้วยเลยค่ะ โอ้หอมโหระพา กินแบบนี้จะให้พี่เดือนอ้วนได้ไง แต่งสีสันหน่อยจิ้ม ใบโหระพาจิ้มไว้กัน เสร็จแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ